ครับขอบพระคุณสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าครับในเช้าวันนี้ เนื้อหาสาระเนี่ยมีมากมายนะครับไม่สามารถที่จะพูดอย่างละเอียดนะได้แต่พูดย่อๆเพราะอันนี้เนี่ยต้องนำไปสู่การประชุมพิเศษหลายรอบ เอเมนครับ เช้าวันนี้เนี่ยพูดถึง คำว่าการอวยพรเนี่ย แก่บุตรหลาน ของ ยาโคบเนี่ยยาโคบอวยพรของเหล่านั้นเนี่ย พระพรอันนี้เนี่ยมีทั้งพูดในด้านลบด้วยแล้วก็พูดในด้านบวก ทั้งหมดพระพรเนี่ยแบ่งเป็นพูดลูกๆเป็น4กลุ่มใช่ไหมฮะเช้าวันนี้พูดถึงกลุ่มที่1กลุ่มที่2โอ้พระเยซูเจ้าเนี่ย รูเบน แล้วก็ซิมโอนเลวีเนี่ยตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะออกเป็นด้านลบ กลุ่มนี้เนี่ยสรุปลงนะ ในข้อที่7เนี่ยให้ความโกรธอันดุร้ายของเขาเป็นที่แช่ง ให้ความโทโสอันเหี้ยมโหดของเขาเป็นที่สาป ก็คือลงท้ายด้วยการสาปแช่งนะครับ โอ้พระเยซูเจ้า เพราะฉะนั้นประสบการณ์ในกลุ่มที่1เนี่ยก็คือ เราสามารถพูดได้ว่าแต่ก่อนเนี่ยเราทั้งหลายอยู่ในอาดาม เก่าเนี่ย ในอาดามเนี่ยมีแต่การสาปแช่งนะครับ เพราะว่าผ่านการตกต่ำมาแล้ว ก็มีด้านลบเยอะนะ ลงท้ายด้วยการสาปแช่งนะครับ โอ้พระเยซูมาถึงกลุ่มที่2เนี่ย เต็มไปด้วยพระพร โอ้พระเยซูเจ้า กลุ่มที่2คือยูดาห์ซาบูโลและยิสสาคา อันนี้ควรแก่เราที่ควรค่าแก่เราที่จะต้องใส่ใจและสนใจ เป็นพิเศษนะ ยูดาห์เนี่ยเรารู้ว่าเป็นแบบเล็งถึงพระคริสต์นะครับ พูดถึงยูดาห์เนี่ยเป็นสิงโตหนุ่มเป็นสิงโตตัวเมียแล้วก็นำมาซึ่งลูกสิงโต สิงโตหนุ่มก็คือสิงโตที่สู้รบแล้วก็มีชัยชนะพระคริสต์เป็นเหมือนสิงโต แห่งเผ่ายูดาห์พระคัมภีร์พูดอย่างนี้นะครับในหนังสือวิวรณ์เนี่ย ผู้ได้รับชัยชนะแล้ว พระคริสต์เนี่ยเสด็จมาบนโลกพระองค์เป็นอาดามคนที่สองและเป็นอาดามคนสุดท้าย พระคริสต์ผู้นี้เนี่ยได้ทรงตรึงตายบนกางเขน แล้วก็เป็นขึ้นนะก็นำมาซึ่งชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ เอเมน โดยการตายและการเป็นขึ้นของพระองค์ ก็ให้เราประสบการณ์สิงโตตัวเมียพระองค์ก็ให้กำเนิด บุตรมากมายนะครับให้กำเนิดผู้เชื่อมากมาย พระองค์ก็เป็นเหมือนสิงโตตัวเมียที่ให้กำเนิดลูกมากมายก็คือเราทั้งหลาย ซึ่งเป็นลูกสิงโต ลูกสิงโตเนี่ยต่อมาโตขึ้นมาก็ต้องกลายเป็นสิงโตหนุ่มนะก็ชัยชนะเหมือนกับพระคริสต์ พระคริสต์ได้ชัยชนะแล้วพระองค์ให้กำเนิดบุตรทั้งหลายพระองค์เป็นบุตรหัวปีเราเป็นน้องๆของพระองค์ พระองค์ชัยชนะอย่างไรเราก็ต้องชัยชนะอย่างนั้นเราเป็นลูกสิงโต เอเมนครับ สรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ย ใน พระพรของยูดาห์เนี่ย เราจะเห็นถึง3ด้านที่สำคัญเป็นพันเมล็ด แห่งพันธสัญญาใหม่เลยก็ว่าได้ก็คือ1ชัยชนะของพระองค์2พระองค์ครองอำนาจนำมาซึ่งอาณาจักร3เนี่ย นำการพักสงบและการรับสุขมาให้แก่เราทั้งหลาย ข้อที่10เนี่ยเราก็จะมองเห็นถึง พระองค์นำมาซึ่ง การครองอำนาจและอาณาจักร คทาจะไม่ขาดจากยูดาห์ เอเมน คทามีไว้สำหรับกษัตริย์ พระองค์ผ่านการตายเป็นขึ้นเสด็จสู่สวรรค์ พระองค์ก็ ครองอำนาจเป็นกษัตริย์ และไม้เท้าแห่งผู้ปกครองจะไม่ขาดจากวางเท้าของเขาจนกว่าซีโลจะมา ซีโลเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าผู้นำสันติสุขมาให้ พระคริสต์ผู้นี้เนี่ยผ่านการตายเป็นขึ้นและกลายเป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต พระวิญญาณผู้ประทานชีวิตก็คือสันติสุขที่แท้จริง และความอุดมสมบูรณ์อันหาที่สุดไม่ได้ มาให้แก่เราทั้งหลาย เมื่อพระคริสต์เป็นขึ้นแล้วเนี่ยในค่ำคืนวันนั้นเนี่ยพระองค์ไปหาเหล่าสาวก <coughs> คำแรกพระองค์ตรัสว่าสันติสุขจงมีแก่ท่านทั้งหลาย แล้วพระองค์ก็ระบายลมปราณว่าท่านทั้งหลายจงรับพระวิญญาณบริสุทธิ์เถิด นั่นแหละซีโลเนี่ยก็คือ มาแล้วมากลายเป็นประสบการณ์ ของเรา นำสันติสุขมาให้แก่เรา โอ้พระเยซูเจ้า <coughs> ก็นำความรอดมาให้แก่เราเพราะชนนานาประเทศจะเชื่อฟังเขาแต่ก่อนเราล้วนเป็นชนนานาประเทศแต่พระคริสต์ผู้เป็นซีโลเนี่ย นำสันติสุขมาให้เรานำชีวิตนิรันดร์นำพระวิญญาณบริสุทธิ์มาให้เรา เราก็ได้รับความรอด เอเมน อันนี้คือด้านที่สองในพระพรของยูดาห์แล้วก็ด้านที่สามเนี่ยเขาผูกลูกลาไว้ที่เถาองุ่น ลูกลาในที่นี้แน่นอนนะเล็งถึงเราทั้งหลาย เมื่อพูดถึงลูกลาเนี่ย <coughs> ตอนที่พระเยซูอยู่บนโลกนี้นะพระเยซูเสด็จเข้าไปที่กรุงเยรูซาเล็ม พระองค์เนี่ยขี่ลูกลาเข้าไป พระองค์เป็นกษัตริย์ แต่ทรงลูกลา ลูกลานั้นแน่นอนเล็งถึงเราทั้งหลาย คือเราทุกคนเนี่ยพูดง่ายๆลาเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่ดื้อนะ ไม่เพียงแต่ดื้อแล้วก็โง่ด้วย เป็นสัตว์ที่ดื้อแล้วก็โง่ แล้วข้อ14พูดถึงยิสาคาเป็นลาที่มีพละกำลัง ก็คือเต็มไปด้วยกำลังตามธรรมชาติ เพราะฉะนั้น หลังจากพระคริสต์ผู้เป็นซีโลนำสันติสุขมาให้เรานำความรอดมาให้เราแล้ว พระองค์ต้องการที่จะผูกลูกลาไว้ที่เถาองุ่นนะ โอ้พระเยซูเจ้า ผูกคำนี้เนี่ยมันไม่ได้มีความหมายเป็นด้านลบหรืออะไรฮะ กลับเป็นด้านบวกนะ โอ้พระเยซูเจ้า ลาโง่ ลาที่ดื้อดึง ลาที่เต็มไปด้วยพละกำลังเนี่ยจำต้องผูกไว้นะครับ โอ้พระเยซูเจ้า ผูกไว้ที่เถาองุ่นก็คือ เราทั้งหลายเนี่ยจำต้อง มารับสุขพระคริสต์ผู้เป็นเถาองุ่นเป็นชีวิตที่อุดมสมบูรณ์หาที่สุดไม่ได้นะ ลาเนี่ยมันจะมีการใช้งานเป็นหลัก พอใช้งานเสร็จแล้วเนี่ยก็จะผูกไว้ ไม่อย่างนั้นเนี่ยลามันจะ วิ่งเตลิดเปิดเปิงไม่รู้หายไปไหน ต้องผูกไว้คือหลังจากเราได้รับความรอดแล้วเนี่ย เราจำต้องประสบการณ์นะ ถูกผูกไว้นะครับแต่ก่อนเนี่ยเราเป็นลาที่ต้องถูกใช้งานตาตำลำบาก แต่ตอนนี้เนี่ย พระคริสต์ผู้นี้เนี่ยนำเรามาสู่การพักสงบ พระคริสต์ผู้นี้เป็นการพักสงบผูกไว้เนี่ยพักสงบ มารับสุขเถาองุ่น เอเมน น้ำองุ่น ทุกๆวันเนี่ยเราต้องรับสุข แล้วได้ซักเสื้อคลุมของเขา ไว้ที่น้ำองุ่นแดงนะฮะ เมื่อเราเนี่ยรับสุขพระคริสต์เป็น องุ่นที่อุดมสมบูรณ์ เราถูกผูกไว้ฮะ เราต้องถูกจำกัด เราถูกจำจองอยู่ในพระคริสต์มารับสุขพระองค์ทุกวัน อันนี้ควรจะต้องเป็นชีวิตคริสเตียนของเราแต่ว่าปรากฏว่าหลายคนนะหลังจากได้รับความรอดแล้ว ไม่ยอมถูกผูกไว้ฮะ ยังวิ่งไป เตลิดเปิดเปินไปทั่วฮะ ไอ้วิ่งเตลิดเปิดเปินไปทั่วเนี่ยก็คือ บุคคลที่ไม่มีนิมิตเนี่ยคนที่ไม่มีนิมิตเนี่ยก็จะเตลิดไป เราต้องเป็นคนที่มีนิมิตนะเมื่อมีนิมิตเราก็ยินดีถูกกำกับควบคุมนะ ทุกคนที่มีนิมิตเนี่ยก็จะอยู่ภายใต้การกำกับควบคุมผู้ที่ไม่มีนิมิตเนี่ยก็จะเตลิดไป โอ้พระเยซูเจ้า เราอยู่ภายใต้กำกับควบคุมเนี่ยพระองค์ไม่ใช่เอาเรามาใช้งานให้ตามด้วยความยากลำบากพระองค์มาให้เรารับสุขทุกวัน แล้วก็ข้อที่12บอกตาของเขาจะแดงด้วยน้ำองุ่น ตาเนี่ยก็คือการมองเห็น ใช้มอง นั่นหมายความว่าเนี่ย ตาเนี่ยก็คือเราต้องเห็นอะไรฮะที่สำคัญมากเราต้องเห็นพระคริสต์ และคริสตจักรต้องเห็นนิมิต แห่งแผนการบริหารของพระเจ้า แดงด้วยน้ำองุ่นก็หมายว่าตานี้เนี่ยเต็มไปด้วยชีวิตนะ เอเมนต้องประสบการณ์พระคริสต์ผู้เป็นชีวิตเราต้องมองเห็นนะฮะไม่ใช่ต้นไม้แห่งความรู้ดีและชั่วแต่เป็นต้นไม้แห่งชีวิตเราต้องรับสุขชีวิตทุกวัน เพื่อเราทั้งหลายจะได้ถูกกำกับควบคุมด้วยนิมิตที่เรามองเห็นก็คือพระคริสต์และคริสตจักรรับสู่พระคริสต์เป็นชีวิตแล้วก็ก่อสร้างคริสตจักรพระกาย แล้วจากนั้นเนี่ยก็คือ ขอโทษนะข้อข้างบนเนี่ยข้อ11ยังพูดถึงเนี่ยซักเสื้อคลุมในน้ำองุ่นแดงก็คือเสื้อในถึงการประพฤติถ้าเรารับสู่พระคริสต์ทุกวันถูกผูกไว้ ในพระองค์รับสู่พระองค์ทุกวันแล้วเนี่ยเราก็จะมีการประพฤติ ที่เต็มไปด้วยชีวิตนะารธรรมชาติของเราเอง การประพฤติของเราเนี่ย ก็คือมาสำแดงพระองค์ เอเมนครับ <coughs> แล้วข้อ12เนี่ยวรรคท้ายบอก ฟันของเขาจะขาวด้วยน้ำนมนะ ถ้าเรามีนิมิตที่ชัดเจนเราถูกผูกไว้รับสู่พระคริสต์ทุกวัน แล้วก็การประพฤติของเราเนี่ยก็เต็มไปด้วยชีวิตสำแดงพระองค์ เราก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะฟันในที่นี้เนี่ยเน้นถึงการเปลี่ยนแปลงนะขาว ฟันเนี่ยมีไว้สำหรับหนึ่งเนี่ยก็คือกินพระองค์เคี้ยวอาหารกินพระคริสต์ สองเนี่ยฟันเนี่ยก็มีไว้สำหรับพูดพระองค์ เราไม่เพียงแต่มากินพระองค์เรายังต้องมาพูดพระองค์ทุกวันนะครับ เอเมนครับชีวิตก็จะเปลี่ยนแปลง แล้วก็นำเข้าสู่การก่อสร้างที่แท้จริง ทุกคนเนี่ยไม่กินพระองค์ไม่มาพูดพระองค์ก็คือรับต้อนรับพระองค์หลั่งไหลพระองค์ชีวิตคริสเตียนของเราเนี่ยต้อนรับหลั่งไหลหลั่งไหลต้อนรับ ประสบการณ์เนี่ยก็คือฟันตรงนี้นะครับอาเมนที่จะต้องเคี้ยวอาหารรับสู่พระคริสต์แล้วก็จากนั้นก็พูดพระองค์ออกไป แล้วเราก็จะมาประสบการณ์ซาบูโลนแล้วฮะ ซาบูโลนเนี่ยข้อ13บอกว่าอาศัยอยู่ที่ ริมทะเลนะเขาเป็นท่า จอดเรือนะฮะท่าเรือเนี่ยก็คือมีไว้สำหรับขนถ่ายสินค้านะครับ เอเมน โอ้พระเยซูเจ้าเราต้องประสบการณ์พระคริสต์นะ จนกระทั่ง ถูกผูกไว้กับพระองค์เสื้อผ้าก็คือประพฤติอยู่ในชีวิต เต็มไปด้วยนิมิตเนี่ยแล้วก็ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มาพูดพระองค์ มาพูดพระองค์ก็คือประสบการณ์ท่าจอดเรือเราต้องเอาสินค้าฝ่ายสวรรค์ก็คือพระคริสต์เนี่ยเป็นสินค้าที่ดีที่สุด ส่งถ่ายออกไปที่ซีโดนซีโดนก็คือชาวต่างชาติก็คือชาวโลก เอเมน เราต้องนำพระคริสต์ไปแจกจ่ายให้กับชาวโลกเราต้องพูดพระคริสต์ทุกวัน พูดกิตติคุณประกาศกิตติคุณนะเราต้องเดินในหนทางที่พระเจ้าทรงกำหนดเราไปยังทั่วทุกแห่งหนเป็นพยานบุคคลพูดกิตติคุณแจกจ่ายพระคริสต์ ให้แก่ชาวโลกที่ต้องพินาศให้เขาได้รับความรอด เอเมนครับสรรเสริญพระเจ้านี่คือภารกิจที่สำคัญมากเป็นเสาหลักต้นหนึ่งในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้าในสี่ต้นนั้นนะครับเอเมนก็คือประกาศกิตติคุณนะ เอเมน ฝ่ายยิสาคาเนี่ยเป็นลาที่มีพละกำลัง หลังจากเราประสบการณ์ซาบูโลนก็คือไปเป่าประกาศกิตติคุณนำคนได้รับความรอดแล้ว คนที่ได้รับความรอดเหล่านั้นมากมายเข้ามาเนี่ยแน่นอนนะแต่ละคนเนี่ยก็เป็นเหมือนลาที่มีพละกำลัง โอ้พระเยซูเจ้าก็คืออย่างที่ผมพูดไปแล้วเราเป็นลาที่โง่ลาที่ดื้อแล้วก็ลาที่เต็มด้วยพละกำลังคือมีเต็มไปด้วยชีวิตธรรมชาติเนี่ย เขาต้องนอนลงระหว่างคอกแกะนะครับ ต้องมานอนลงนอนเนี่ยก็คือการพักสงบ แต่กี้ผูกไว้เนี่ย ค่อนข้างจะถูกบังคับหน่อยนะก็คือมารับสุขพระคริสต์ ตรงนี้เนี่ยนอนลงเลยฮะพักสงบ ท่ามกลาง ต้องแปลเป็นนะระหว่างคอกแกะหรือนอกคอกแกะฮะ นอนลงเนี่ยต้องนอนลงที่นอกคอกแกะฮะไม่ใช่อยู่ในคอกแกะคอกแกะก็คือศาสนา แต่ไม่ได้กฎบัญญัติกฎเกณฑ์ก็คือคณะนิกายนี่นะฮะ เราต้องอยู่นอกคณะนิกายหลังจากเราได้รับความรอดแล้วเนี่ยเราอย่าได้นอนอยู่ในคณะนิกายเรานึกว่านอนอยู่ในคอกแกะเนี่ยมีความสุขมากไม่จริงนะฮะ เราเป็นแกะเนี่ย คอกแกะมีไว้ขังแกะในเวลาค่ำคืนเนี่ยนี่เรียนถึงพันธสัญญาเดิมพันธสัญญาใหม่พระคริสต์เสด็จมาแล้วพระองค์เป็นผู้เลี้ยงพระองค์จะนำเราออกจากคอกแกะ ให้เรานอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสด ในบทเพลงสรรเสริญบทที่23เนี่ยแล้วก็นำเราไปยังริมฝั่งแม่น้ำที่พักสงบ มารับสุขพระคริสต์เป็นทุ่งหญ้า แล้วก็เป็นแม่น้ำแห่งชีวิต เอเมนครับ สรรเสริญพระเยซูเจ้าเนี่ย แล้วก็โดยการรับสุขเช่นนี้นะผลลัพธ์ก็คือข้อ15เนี่ยเขาเห็น ที่พักสงบอันดีและดินแดงที่น่าชื่นใจพระคริสต์เป็นดินแดงเป็นทุ่งหญ้า เป็นความอุดมสมบูรณ์อาหารที่สุดไม่ได้ให้เรารับสุข รับสุขแล้วเนี่ยวรรคท้ายบอก จึงย่อบ่าของตนลงรับใช้กลายเป็นทาสรับใช้ ย่อบ่าลงมากลายเป็นทาสรับใช้ นำเครื่องบรรณาการมามอบถวาย เอเมนโดยการรับสุขหญ้าโดยการรับสุขน้ำแห่งชีวิต เราทั้งหลายก็จะเติบโตขึ้นนะเราก็จะมารับใช้พระองค์ในที่สุด ปฏิบัติรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้า พระประสงค์ของพระเจ้าต้องการให้เราทุกคนล้วนเป็นผู้ปฏิบัติพระเจ้า พระเจ้าสร้างเรามาเนี่ยก็คือให้เรามาปฏิบัติพระองค์ด้วยการมาต้อนรับพระองค์เป็นชีวิตแล้วก็สำแดงพระองค์ครองอำนาจเพื่อพระองค์ เราต้องมารับใช้พระองค์ในวันนี้นะเราต้องมาปฏิบัติพระองค์กระทั่งปฏิบัติเต็มเวลา รับใช้พระองค์ทุกวันเดินในหนทางที่พระเจ้าทรงกำหนดเกิดเลี้ยงสองสร้างเนี่ยมาสำเร็จพระประสงค์น้ำพระทัยนิรันดร์ของพระเจ้านะ ขอบพระคุณพระเยซูเจ้านะครับ ผมก็พูดย่อๆแค่นี้นะเวลาที่เหลือยังสามารถแบ่งปันได้ 5-10 นาทีนะเชิญครับ